สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจก เป็นปรากฏเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นปกติทุกวัน เรียกกระบวนการของอากาศบนโลกที่มีลักษณะคล้ายกระจกห่อหุ้มไว้ทำให้ภายในเรือนกระจกมีอุณหภูมิสูงกว่าภายนอก ปรากฏการณ์เรือนกระจก คือปรากฏการณ์ที่แก๊สเรือนกระจกดูดซับรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้บางส่วนในเวลากลางวัน แล้วคายรังสีความร้อนบางส่วนกลับมาสู่ผิวโลกในเวลากลางคืน ทำให้บรรยากาศของโลกไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันหากโลกนี้ไม่มีแก๊สเรือนกระจกอยู่ในชั้นบรรยากาศ จะทำให้อุณหภูมิของโลกในตอนกลางวันร้อนจัด ส่วนตอนกลางคืนก็จะหนาวจัด การเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก มีขั้นตอนดังนี้นะคะ รังสีจากดวงอาทิตย์ผ่านชั้นบรรยากาศสู่โลก ชั้นบรรยากาศและเปลือกโลกสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์บางส่วนออกไป แก๊สเรือนกระจกจะดูดซับรังสีความร้อนบางส่วนไว้ ทำให้เปลือกโลกและชั้นบรรยากาศเหนือโลกขึ้นไปมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เมื่อเปลือกโลกได้รับความร้อนมาก จึงเกิดการปล่อยรังสีความร้อนออกมา เนื่องจากรังสีความร้อนไม่สามารถผ่านชั้นบรรยากาศที่มีแก๊สเรือนกระจกอยู่ได้ ผลกระทบของปรากฏการณ์ภาวะเรือนกระจก หนึ่ง ระดับน้ำทะเลจะเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากธารน้ำแข็งที่กำลังละลาย และอุณหภูมิทั่วโลกที่กำลังสูงขึ้น จากการขยายตัวทางความร้อนของน้ำในมหาสมุทร สอง แก๊สเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมามหาศาล จากชิ้นดิน เยื่อแข็ง และป่าที่กำลังตาย สาม มีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะเกิดสภาพอากาศรุนแรง เช่น คลื่นความร้อน ความแห้งแล้ง และน้ำท่วม สี่ สัตว์สายพันธุ์ต่างๆ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากขึ้น และเกิดความสูญเสียด้านความหลากหลายทางชีวภาพ แนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดการก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจก หนึ่ง ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น แอร์ เครื่องปรับอากาศ พัดลม เลือกใช้ระบบขนส่งมวลชน ในกรณีที่สามารถทำได้ อย่างเช่น ขึ้นรถไฟฟ้า นั่งรถตู้ หรือรถเมล์ สาม เวลาเดินเข้าห้างสรรพสินค้าหากมีใครเปิดประตูทิ้งไว้ ให้ช่วยปิด เนื่องจากเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า สี่ พยายามรับประทานอาหารให้หมด เศษอาหารที่เหลือทิ้งไว้จะก่อให้เกิดแก๊สมีเทน ห้า ปลูกต้นไม้และไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า เพราะต้นไม้ก่อให้เกิดเป็นแหล่งกำเนิดของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หก ช่วยกันลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรเพื่อลดการปล่อยแก๊สไนตรัสออกไซด์ ซึ่งเป็นแก๊สที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก